เอาสวัสดีครับเอา คุณSanMinifarmมาแล้วครับนะ มาครับมื้อนี้เฮามาเบิ่งจ่อๆของ อูช่างบีนี่
โชคอุดมทรัพย์
โชคอุดมทรัพย์ฟาร์มโอ้ยเว้ายากลิ้นพันกัน
โชคอุดมทรัพย์ฟาร์มควายไทย
<laughs> โชคอุดมทรัพย์ ฟาร์มควายไทยเอาเอ้ย เอาลาวตกช่วยอ่ะมาเอาเลยครับ นี่แม่พันธุ์นี่ผสมหยังก่อนครับ
แก้วฟ้า
แก้วฟ้าครับแก้วฟ้าหมด
ผ่านไปหนึ่งรอบแล้ว
ทั้งสามแม่พานครับแต่ว่าSanMinifarmนี่คือสิได้ทายบ่นอนนี่คือจะหก คือกุยางมาพี่ละบาทนี่
มาหาเจ้าของ
สิมาหยัง มาหยังคุณนะ
คิวนะปั้นนักมวยเลียวควายงัวตัวนี้ไหม
อันนี้กำพร้าน้อยแม่เสียตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันหอมมานั่นบ่เขานั่น
เห็นอันนี้ เจอเธอจะเทินไม่เลยวันนี้ไหม
เอ้ยจักหน่อยถ่ายคลิปจักบาทก่อนนะพ่อนะอย่าเพิ่มอย่าเฝ้า ถ่ายคลิป บีลายควายงามจักหน่อยก่อนนี่ครับเนาะ เอาตัวสำคัญก่อนเดี๋ยวสิพลาดคลิปอันนี้ยังก่อนครับ
ลูกเก่าเจริญครับซื้อมาใหม่
ลูกเก่าเจริญเอามาใหม่ครับ8 เดือนครับ นี่ครับ มีคนมาขอแบ่งหลายแล้วว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นว่า อยากได้เบิ่งแนวเก่าเจริญอยู่ แถวทุ่งกุลาเฮาบ้านเตยเฮานี่
เอาไว้เป็นแม่พันธุ์รุ่นต่อไป
จะลองแม่พันธุ์อยู่เพิ่นว่า แต่ว่ามายามฤดูก็ได้ครับหาเพิ่นเปลี่ยนใจ <laughs> เห็นนะ ไก่เบิ่ง เลี้ยงง่ายครับควายนี่เลี้ยงง่ายครับ
นี่ก็แบ่งไปตัวหนึ่งในมื้อนี้
มื้อนี้ปล่อยไปหนึ่งว่าซั่นครับเนาะ สนใจควายเพิ่นหาให้มาทางนี้ก็ได้ครับเนาะ คุณทีมงานเพิ่นครับรุ่น มา4 คนครับ นี่ครับ แก้วฟ้าหมดนะครับนี่ติดแล้วติดหมดแล้วครับนี่
ลูกไปออกแล้วเลือดเจ็ดนี่
นี่ใกล้สิออกแล้วว่าซั่นครับออกกรกฎานี่ครับ นี่ อันนี้ลูกไทยบ้านนั่นบ่ อันนี้
ลูกเพิ่มโชคก็สิลูกไทยบ้าน
โอ้นี่เพิ่มโชคบ่โอ้ยสับสนกับโคตรไทยดิ อันนี้ไทยบ้านอยู่พี่
ลูกไทยบ้านร้อยเซิง
อันนี้ จอบร้อย เอาไปดูอีกแม่หนึ่ง แม่ได้แม่เข้าแม่พุ่นบ่
แม่น
แม่เข้าแม่คอครับพี่
แม่นี่นี่ส่งลูกอย่างดีเด้นี่
ส่งลูกงามครับมาเบิ่งมวยกาดมันจักหน่อยมั้งครับ
ส่งลูกมีแต่หลักสิบเบิดเลยเด้นี่
คือเลย เฮ็ดตุบุครับมา เอามาทักทายจักบาทเนี่ย โอ้ไปจังไดกินแปลกๆไปจังไดหอมบ่ หอมบ่ เห็นไหมเบิ่งสวดโซกในหัวหน้าอยู่เสืออย่าเตียง อยู่เสือห่วย อันมายังกินนี่ เพิ่นเบิ่งถ่ายโอ้โห
กว้างควายไม่นี่กว้าง
หอยกลาง งามงามงามเอ้ย อย่าทางดังเด้อหัวหน้า กินหอม
ท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือน
กำหนดคลอด วันเดือนตุลา
คลอดเดือน10เดือนตุลาครับเนาะ ตุลายนบ่ <laughs> อ้าวสาวเลี้ยงควายไหม อยากออกกล้องยังไงวะ เอาเป็นจังได สำบายดีกินหมกม่วง ขี่ไรนะแม่บ่เอิ้น
เพิ่นกินมะม่วงน้ำแน่นั่น
<laughs>
กินมะม่วงมันนั่น
นี่ครับนะ มาเลี้ยง สงสัยสิเดช สำนีละครับเนาะไปลัดงัวจักหน่อย ไปไก่งัวมาเบิ่งงัวควายเรียบร้อยแล้ว มากับขอบพอไส้ครับ มาสองคอกมาเจอ โชคอุดมทรัพย์ฟาร์ม จัดให้จักหน่อย นะบีควายงามบีลายควายงาม อันนี้มาเบิ่งงัวงามครับ นี่ครับเอ้าสมกันเบิ่งกันนะงัวควาย เป็นยังไงบ่ครับบ่ปล่อยงัวใส่ควายลาม
บ่ว่าแต่บ่เป็นไฟนำกันวะ
<laughs> มันมาควายบ่แม่นมาควายต้องมาเขา บ่แม่นมาควาย <laughs> มาเขาครับนี่ได้กินเขามาแล้วพูดแล้วครับโอ้ยมาน้องแสงครับ น้องแสงน้องข้าวสารครับเรียนมาเลย เปล่าครับ
กินเขาไม่เนาะ
เขากำลังสุกครับกำลังลงดีๆเลยครับบ่กินพวกกะลาหรอกครับลงยำ เอามื้อนี้พอๆกันซ้ำนี่ครับเนาะ สั้นๆยาวหลายเยินขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ